แลงนี้มาทำแก๋งส้มป๋าใส่ยอดมันแก๋ว มาทำพริกแก๋ง เริ่มจากต๋ำพริกแห้ง ใส่จะไคร้ซอยลงไปต๋ำ ต๋ำหื้อผ่อแหลก ใส่พริกชี้ฟ้าแดง ใส่กะปิ ใส่ถั่วเน่า หอมขาว หอมแดง ต๋ำหื้อละเอียด เพิ่มความเข้มข้นด้วยปลาทู ต๋ำหื้อเข้ากับพริกแก๋ง ตั้งน้ำมันใช้ไฟกลางทอดป๋า พอสุกแล้วก็ปิ้นแหมฝั่ง พอสุกแล้วก็ตักขึ้นมาพักหื้อสะเด็ดน้ำมัน เทน้ำมันออก คั่วพริกแก๋ง เติมน้ำล้างครก เติมน้ำเปล่าเพิ่มลงไป ใส่บะเขือส้มน้อย ใส่ยอดมันแก๋ว ปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส ใส่ป๋าตี้ทอดไว้ลงไป ใส่ต้นหอม ผักชี ใบขมิ้นซอย ปิดไฟ ปรุงรสด้วยมะนาว เสร็จแล้ว แก๋งส้มป๋าใส่ยอดมันแก๋ว